คุณผู้ชมคะ Nation Biz Insight นะคะมีเคล็ดลับการดูแลสุขภาพดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะโดยเฉพาะใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยอมรับแหละเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้วหรือแม้แต่ตัวคุณเองเห็นว่าคนข้างๆคนในครอบครัวคนที่คุณรักอยู่ในวัยผู้สูงอายุค่ะวันนี้มาฟังเคล็ดลับการดูแลสุขภาพดีๆนะคะลุกเดินเหินลำบากห้ามพลาดค่ะอยู่กับเราวันนี้แขกรับเชิญ2ท่านนะคะมีเจ้าของผลิตภัณฑ์และมีผู้ทดลองใช้จริงแล้วด้วยอยู่กับเราตรงนี้คุณหนิงภัควดีและก็แม่หมวยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะดี
อืม
ขออนุญาตถามแม่หมวยก่อนที่จริง
แม่
ค่ะ
เราเจอกันครั้งที่2แล้วแม่
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละครั้งเนี่ยดูสาวขึ้นมาตลอดเลยนะคะ
สาวตลอดค่ะ <laughs> แล้ว
อ้าว
ยอมรับนะเนี่ย
ใช่ไหม
เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพทานอาหารดีๆทานตัวยาแบบสมุนไพรพวกนี้จะช่วยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่เคยมีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ช่วยดูแล ก็คือเคยประสบอุบัติเหตุ ตกรถบ้างอะไรอย่างเงี้ยหกล้มบ้าง
ค่ะ
เคยนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วหกล้มก็เรื่องเข่าเนี่ยมีปัญหามากคุณแม่หนิงก็แนะนำให้ทาน
ค่ะ
Lek capp ก็ทานมาเรื่อยๆตลอดเลยนะฮะทุกวันนี้ก็ทานทำให้สุขภาพดีจะลุกเหินเดินนั่งก็
ค่ะ
ค่ะ
สะดวกสบาย
ค่ะถามพี่หนิงบ้างทำไมถึงตอบโจทย์ได้ขนาดนี้คะผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ คืออย่างที่บอกค่ะตัวนี้ที่หนิงทำมาครั้งแรกทำให้คุณแม่หนิงก็เลยทุ่มทุนวิจัยเป็นล้านตอนนี้กับตัวนี้และปัจจุบันก็ยังทำงานวิจัยอยู่คืออย่างที่เราแบบว่าส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยมันจะเป็นสมุนไพรที่ไม่ได้สกัดหรือถ้าเกิดทั่วไปก็คืออาจจะแบบไม่ได้ใส่แบบเต็มที่หรืออัดแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีอาจจะแบบแค่อ่านงานวิจัยแล้วก็เอามาทำคือของเราเนี่ยคือทำเป็นสูตรพิเศษขึ้นมาแล้วก็วิจัยอีกต่างหากนะคะมันก็เลยได้สูตรพิเศษที่มีเฉพาะที่เราเท่านั้นมีทั้งหมด7ตัวนะคะก็จะมีตั้งแต่โสมเกาหลีอายุ6ปีขึ้นไปนะคะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
acerola cherry เจียวกู้หลานตังกุยขมิ้นนะคะแล้วก็เห็ดหลินจือคือทั้งหมดเนี่ย7ตัวเนี่ยรวมเป็นสูตรที่มีเฉพาะใน
ค่ะ
Lek capp ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเองเนี่ยถ้าเกิดทั่วไปที่บอกไม่ได้สกัดเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือจะเอาบดตำๆเหมือนเอาข้างหน้าเนี่ยมาบดตำแล้วก็ใส่ในแคปซูลซึ่งมันแบบมันก็คือไม่ได้ความเข้มข้นใช่ไหมคะแต่ตัวนี้พอเราเอามาทำผ่านวิธีให้สะอาดทันเทคโนโลยีทันสมัยนะคะจนได้สมุนไพรเข้มข้นกว่าทั่วไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
10-15 เท่าแล้วก็ยังมีทั้ง
ค่ะ
GMP มีฮาลาลคือคนที่เป็นมุสลิมก็จะทานได้นะคะซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันก็อยู่ในรูปแบบที่เป็นแคปซูลทานง่ายไม่ต้องแบบไปต้มเหมือนสมัยก่อนคุณแม่เคยเห็นยา
ค่ะ อืม
ใช่ใช่
ต้มใช่ไหมคะ
ต้องต้มต้องชงอะไร
อันนี้ไม่อันนี
ใช
อย่างงี้นะ
้ส่วนผส่มเสร็จเลยทาน
ใช่
ค่ะ
ง่ายค่ะสะดวก
มันตอบโจทย์กับคนสมัยใหม่แล้วใช่คุณแม่ก็แบบพกพาใช่ก็เนี่ยเป็นซองใช่ไหมคะคุณแม่
นี่ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยแล้วสะดวกด้วย ส่วนมากไปต้มเองแล้วมันไม่ได้ปริมาณด้วยนะอันนี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ปริมาณดีเลยค่ะพอดี
คือมันเป๊ะ
เหมือนวัดมา
เลยเป๊ะ
มากกว่า
แล้ว
มากกว่า
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอดีเลยทานเช้า3 เม็ดเย็น3 เม็ดก่อนอาหารแล้วก็ก่อนนอน
ค่ะ
ค่ะ
ทานทุกวันนะฮะทานง่าย
เห็นบอกว่าแม่ปกตินี้เป็นคน active ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ๋อชอบเต้นรำชอบอะไรทำ
ออกกำลังกายทุกอย่าง
กิจกรรมเยอะแยะ
กิจกรรมมากค่ะใช่ใช่ชอบออกกำลังกายแล้วก็
กิจกรรมแน่น
ค่ะ
ชอบเต้นรำชอบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ชอบร้องเพลงชอบเที่ยวเตะอะไรเงี้ยฮะเพราะ
ทิวเตะ ไม่เขาเรียกว่าวัยเรียกว่าวัยเสวยสุขไงอย่างคือ
เดิน เดิน
พร้อมหมดแล้วใช่ไหม
ต้องแบบ ใช่คือเงินทองพร้อมแล้วตอนนี้ขอเที่ยว
ก็ ต้องรักษาเข่าให้ดีๆจะได้เดินเก่งๆ
ค่ะเห็นบอกว่าเมื่อสักครู่รู้มาจากแม่ของคุณหนิงอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่
เหมือนเป็นกระแสปากต่อปากบอกต่อกัน
ปากต่อปากใช่แล้วก็ปากต่อปากเพื่อนบอกเพื่อนต่อเลยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เออ
บางทีทานไปคุณแม่หนิงไปเจอเพื่อนในสวนเหมือนกันค่ะแม่
เพราะ ใช่
แล้วบอกว่าเนี่ยดีแบบไปคนนึงไปขับขี่จักรยานแล้วก็ไปเจอกันบอกอู้แบบไปขึ้นภูกระดึงได้แล้วบอกจนคือเฮียคนนี้ขับรถคือขี่ปั่นจักรยาน
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ
แล้วช่วงหนึ่งหายไปจากวงการก็หายไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ยอยู่ๆกลับมาบอกว่าเฮียไปพิชิต
อ่า
ใช่
ภูกระดึงได้แล้วเนี่ยแม่แล้วเราก็รู้สึก
ใช่ใช่
happy แล้วบอกเฮียมีเคล็ดลับอะไรพิเศษเหรอ
ค่ะ เออ
เฮียก็บอกนี่เลย Lek capp Lek capp หนิงก็บอกโอ้ยรู้สึก
โอ้โห
happy อ่ะคือมันความสุขผู้ใหญ่ที่เขาแบบไม่ต้องเป็นภาระใครจะไปไหนก็ไม่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ต้องเดินได้เออใช่
แบบอึดอัดตัวเองเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้เราเริ่มแบบพอมันมี feedback ที่ดีเราก็เลยไปทำงานวิจัยต่อแล้วเราทำงานวิจัยต่อทุกปีหนิงก็เพื่อจะให้รู้ว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันต้องพัฒนาต่อเราคิดว่ามันมีทางที่มันไปได้ไกลกว่านี้อีกอะไรเงี้ยซึ่งพอเรายิ่งแบบสัมผัสตรงนี้มันก็รู้สึกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
happy ว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินหรือการขายของแต่มันเป็นความสุขที่ว่า
อืม
ใช่
ผู้ใหญ่พูดกลับมาแล้วแบบเขา happy กับชีวิตคือเขาเปลี่ยนชีวิตที่เขาดีขึ้นได้ให้เขามีความสุขในการใช้ชีวิตเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
แม่เนาะคือแค่เห็นรอยยิ้มของผู้ใหญ่เราก็รู้สึกว่าเออคุ้มค่ากับการลงทุนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่หนิงคะอย่างนี้วัยที่เหมาะสมหลายคนฟังแล้วแบบว่าเอ๊ะต้องผู้สูงอายุเท่านั้นไหม
ค่ะ ค่ะ เนาะ
วัยที่แบบ30กว่าวัยทำงานเหนื่อยๆนี่สามารถทานได้ไหม
ค่ะ คือหลายท่านก็แบบสัก30ต้นไปขึ้นไปเนี่ยก็ทานได้แล้ว
ที่จริง 30กว่าก็ทานได้แล้ว
เนาะแม่เนาะ ไม่ต้องมารอให้เปลี่ยนอะไรแบบ
ใช่ไม่ต้องหาใช่
500,000 600,000หรือบางทีต้องมาเปลี่ยนข้ออะไรเงี้ยไม่
เพราะว่าบำรุงไว้เลย
work ใช
มัน่
อืม
ไม่อันตรายปลอดภัยเพราะเป็นสมุนไพรด้วย
ใช่ คือบางคนที่หนิง
ค่ะ
ค่ะ
คุยด้วยแม่เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรคือแต่เขาทานเหมือนแบบเป็นบำรุงแทนเพราะว่า
ค่ะ อา
เขาใช้ร่างกายเยอะออกกำลังกายวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยหรือปั่นจักรยานใช้ข้อต่อเยอะๆเขาก็กินบำรุงไว้ก่อนอย่างน้อยเขารู้ว่าเออมันเหมือนแบบบางทีใช้ร่างกายเยอะๆมันก็จะฝืดมันก็จะก๊อบแก๊บอะไรได้ง่ายเขาก็ต้องดูแลเหมือนรถยนต์อย่างเงี้ยก็ต้องเข้าอู่ซ่อมบำรุงแบบว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
maintenance เรื่อยๆไม่งั้นมันก็พังเร็วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่เองทานนานไหมเริ่มรู้สึกดีกับตัว
อืม ค่ะ
ก็
เองแล้ว
คือแรกๆนะฮะประมาณ2 อาทิตย์ก็ได้ผลเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
อืม
คือแบบต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าด้วยวัยที่อาจจะการฟื้นฟูของร่างกายอาจจะยากกว่าวัยหนุ่มสาวแต่ฟื้นฟูตัวเองได้ในสัปดาห์2สัปดาห์
ค่ะ
ถ้าทานไปต่อเนื่องนี่ก็ถือไปบำรุงเลยค่ะบำรุงส่วนต่างๆในร่างกาย
นี่ไวมากนะ
ค่ะ
บำรุงเกี่ยวกับข้อเข่าเกี่ยวกับเรื่องภายในอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะเขาเป็นสมุนไพรไม่อันตรายแล้ว
อืม
ค่ะ
ทานง่ายด้วยและอีกอย่าง
อืม
เออ
ในสมุนไพรนี่คือทุกชิ้นดีหมดเลยค่ะ
ใช้แต่
ค่ะ
ค่ะใช้ของดีหมดเลยค่ะ
ของดีค่ะเพราะคิดว่าให้คุณพ่อคุณแม่ทาน
มีสรรพคุณดีมากเลย
ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะ
เอางี้ขออนุญาตพี่หนิงก่อนคือเวลาพี่หนิงมานะคุณผู้ชมนะหลายคนจะหลังไมค์มาหามิวตลอดเลยว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ทันค่ะขอโปรอีกขอก่อนได้ไหมวันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ
ได้ ได้วันนี้นะคะโปรซื้อ1แถม 5นะคะในราคาแค่
ค่ะ
1,990 บาทเท่านั้นนะคะลดไปจาก 2,800 ราคาเต็มซื้อ2ชุดขึ้นไปหนิงแถมนี่ค่ะ Smart Watch ให้นะคะเอาไว้เช็ค step การเดินดูเดินไปกี่ก้าวแล้ววันนี้พิชิตการเดินไปเท่าไหร่นะคะดูว่าจังหวะการเต้นหัวใจค่ะออกซิเจนในเลือดความดันหลายฟังก์ชันมากๆ
อืม ค่ะ
sync กับมือถือได้ด้วยนะคะมูลค่า
ค่ะ
2,000 บาทรับไปเลยนะคะจำกัด 30 เซตเท่านั้นนะคะจัดส่งฟรีด้วยทั้งประเทศเก็บเงินปลายทางได้โทรมาที่ 0814005555 หรือ add ไลน์ @herplus นะคะ capture หน้าจอนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วได้สิทธิ์เลย missed call ก็ถือว่าได้แล้วอันนี้ให้สิทธิ์พิเศษเลยค่ะ
นอกจากแม่หมวยมีท่านอื่นอีกไหมคะที่ทานแล้วเห็นผล
ค่ะ มีเยอะมากค่ะก็ตั้งแต่น้องแม่เนาะ
โอ้เยอะค่ะก็แม่หมวยคนมาถามกันเรื่อย เลยโอ้
โอ้โห
สุขภาพแข็งแรงอะไร
ค่ะ
ทานอะไรบ้างก็เลยบอกเขาไปซื้อค่ะเขามาถามเรื่อยเลยค่ะ
ค่ะ แม่แนะนำ
ค่ะ
ทานดีไหมบอกดีแนะนำค่ะใช่มี
ฟรีเลยเป็นพรีเซนเตอร์ฟรีเลย
แม่พกไปทุกที่ใช่ไหมคะ
คนถามเยอะค่ะใช่ค่ะก็คนถามเรื่อยบอกทานดีปลอดภัยด้วย
เออ
เดินตลาดมีคนบอกเชื่อไหมกินดีจริงใช่ไหมจริ
ค่ะ
<laughs> ดี
งดีจริงแม่ไม่ได้โม้อะไรเงี้ยแต่ก็จะมีพี่ดีนะคะแล้วก็อาโยก็ทานนะคะพี่ดีนี่เอาให้คุณแม่ทานก่อนแล้วคุณพอคุณแม่ทานดีแล้วก็แบบแม่เริ่มขอของหมดค่ะพี่ดีก็เลยบอกว่าอ่ะจัดเองด้วยเพราะเห็นพี่ดีเนี่ยเขากินบำรุง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
ก็เห็นไหมบอกว่าบำรุงเนี่ยเพราะพี่ดีเนี่ยจริงๆเขาก็ออกกำลังกายเยอะ
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็เลยต้องใช้เรี่ยวแรงต่อการบำรุงดูแลดีพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะพี่หนิงย้ำโปรโมชั่นอีกสักครั้งหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะโปรพิเศษนี้นะคะซื้อ1กล่องแถมไปอีก5กล่องในราคา 1,990 บาทนะคะปกติ 2,800 นะคะซื้อ2ชุดขึ้นไปหนิงแถม Smart Watch ให้นะคะเพื่อดูแลสุขภาพของหัวใจคุณก็ได้ออกซิเจนในเลือดนะคะความดันต่างๆเช็คจังหวะการเดิน
อืม
step การเดินแล้วก็มูลค่า
ค่ะ
2,000 บาทอันนี้นะคะจำกัดแค่30เซตเท่านั้นจัดส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้โทรมาที่ 0814005555 หรือ add ไลน์ @herplus นะคะยังไงโทรมาได้นะคะ missed call ก็ถือว่าได้สิทธิ์แล้วค่ะไม่อยากให้พลาดโปรดีๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะโทรให้ไวโทรให้ทันนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะมาร่วมพูดคุยค่ะขอบคุณค่
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่
ขอบคุณ
ะ
ะดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนตอนนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ